ยังหนิ่งนวลๆ
เอาไป
โอ้
ให้สมจะมาจับอ้อยขอยังไม่ตกอีกนะ
โอ้ยตกดินได้เอ๊ะซอง
นี่เป็นพูดเด้อนี่เนาะ
กำไรหัวฮะ
กำไรหัวนั้นทางนั้นมันต้นดิ
ตัวนี้ยังเน่งอยู่
บุขึ้นมาป้าซอย
นิ่งยุดยุดอยู่
โอ้โหคนสูงเดียวยายก็ได้ มาแม่ป้าซีนัน
มา
เออผสมเลยนะ
มันง่ายโหดตีบทตัวนี้ตั้มกันแล้วนะ
อ๋อเลือกซีงามก่อน ได้พูดแล้วเดี๋ยวนี้
เป็นพูดสอง
แม่แล้วแบ่ง
เป็นพูดอันนะสมแสนก่อน
เย็นป้าไปอย่าง สูก็ได้ สู้ผู้ป้าซอยกูเนาะ
ของแท้ให้เนาะบ่าวข้าวได้เหรอ ซอยจุ
ยังหนิ่งยึกๆอยู่เนาะ เยอะ ตอนน้อยเห็นย่านได้เนี่ย
ไป
นี่นะปัดงับปัดงับ
เฮ็ดหยังอันนั้น
เขานั่งเลยเนาะ
เขานั่ง
เขานั่งงัว
นั่งงัวเออ
ใส่ลาบงัวได้หมด
สลับ ฝันพูดน้ำเพิ่นได้หน่อยหนึง ได้ชิ้นมาหน่อยหนึง เครื่องใน
ปิ้งสุกเลยได้ปิ้งพอดีน้ำมันย่อยฮะ
ต้มเปื่อยๆก็มาซอยใส่น้ำซีนเลย
เบิ่งนี่นี่นี่ เดี๋ยวสั่ง นี่เป็นปลาเพีย ได้หน่อยหนึ่ง พอได้ปิ้ง ก็อาจจะเป็นซีดขาลายมัน ซอยห้างเลย เออโอ้ยมีดภูเขา ปิ้งแบบมีเดียมแม่น้ำตก
ได้แล้วนะน่ะเฮ้ย
อืม
เอาออก พอแล้วนะ
ไม่ไหม
หอยดิบก็ยังกิน
นั่นแหละ
แห่งมากกว่าซีนี่กัน
เออ
หอยเชอรี่ตรงเนาะเชอรี่
เดี๋ยวตบตบต
ตำเจียวส้มหัวน่ะก็ลิ้น
นั่นตำเจียวนั่นนี่ไหม ตำเจียวนี่
โอ้ไม่กินได้ไหม
ตำบักแคน
โอ้มะแคนมากมาเต้หน่วยใหญ่แท้เบิ่งดูเอาเบิ่งดู
อืม
สวยแล้วบัดนี้ หลายเกิน มีเพีย เอาเข้ามาแม่ โอ้ยแม่
โอ้คัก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  คือน้ำลายแล้วได้นี่
พี่เลิกกู หม้อก็ดำแค่ดำว่าแต่แซ่บเนาะ
แบบธรรมชาติ
สาดคม เดี๋ยวซอยโอเคซอยหอมมาใส่ไป มาเมียนก่อน เซไว้ให้ซีนมันหั่นนั่นนึงก่อน
ซอยหอมใส่
อาจจะมีดมา นี่แหละเคียงเขามีก็ใส่สีเหลืองนะ
มันมองใช้ยังไงล่ะน้ำมอง
เอามาโทรมาเพชรมา ใส่ไปเลยแล้วใส่ยัง บ่แค่นเองนะ
แคนแคน
อืม อืมเผ็ด อ้ามันนี่ พิลึกเลยอาหารการกิน
ผักกับผักอะไร
หวานลำดีนะ ยังอันยังบ่ได้ใส่น้ำปลาเลย
สีมึงเอา
เป็นหัวใส่แล้ว ถ้าชิมแล้วมันบ่ทันได้ใส่เกลือ ซีนหั่นดีพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวกับ
เจียว
เอาไหม
เนี่ย
นะ
ถ้าชิมอ่ะ จางแต่ยังว่ายังบ่ทันได้ใส่นะ เป็นยังไงลิ้นกล้องเด้ ใช่บ่
มาดิ้นมาดิ้น
เออ
อยากให้
อันนั้นแหละ
ไปหาแกงก่อน
จางอันนี้เอาน้ำปลามาใส่อัน
น้ำปลาไม่เกี่ยวเลย
มันยังเก็บคนพร้อมได้ได้ โอ้ยเห็ดใส่ใจกูเนาะบ่นั่นสิว่า กูออกเมื่ออะไรเมื่อเห็นมีอาหารแจกปันนี่ว่า
แนวคนบ่อยู่เด้
มึงถ้วยดู ตักแกงเออมีแล้วมีแล้วมีแล้ว เห็นเลยอยู่พี่
เดี๋ยวหอมลาบใส่เลยนี่
โอ้ ตักแกง ซื้อนี่เลยเลย
จาน จะทาแดงเอาไปได้
คั่วอย่างน้อยเนาะ
เออ
ชิมมึงดู ดีเลยบ่ คือสิจางเบิ่งกิน ฟังกินนี่คือสิจาง
ตำราผมให้นับไปได้
คำใหญ่ๆนะสาย
แดงเขาตัด
จางวะ
จ้างไหม
ฮะ
อ่อนหน่อยนึง
ใส่รสเกลือใส่นั่นนึง
เพื่ออะไรคนนะ
การซื้อผู้เดียวกันครับ ทำว่าเดี๋ยวตัว
บรรยากาศมื้อนี้คึกคืนหลาย เออ
เจ้ายาก
เอา
เจ้ายากเจ้ายากลงมันส้นตัวนะคนหมาย
อืม
เดี๋ยวต้องลงมันส้นตัวก็จะเอาเจ้าห้องมันไปนะ บนลงส้นตัวแล้วห้องไปเดี๋ยว
อ่า
โอ้ผัก
อันนี้เป็นมื้อนี้ผักก็เยอะแยะ
โอ้บอกมาลาเลยเด้อ
โอ้ย ดีกว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวเพื่อเขาหาหันก่อนนะ
แม่นบอก
อืม
มามาบ้านเรื่องก็
เออ
ฝุ่นเต็มถาดเลย
มาสดๆเลยนี่
เออแล้วมันทำ
เออหา
สีสด
ให้ใคร
สดๆเลยเอง
ตักแม่แกงไอ้หมอน
สด นะ
เออทาจองบ่
ถ้าอะไรก็
ถ้าจอง
ทาจอง
เอา
เขาควบใส่เลยที่
ได้แล้ว
โอ้ยนี่แหละสด
เออเยอะมัน
โอ้เจียวจับ
เยอะ
เอานั่งนั่งนั่งขึ้นครับ
มีหรอวะมาถวย
ยังเลย
ขึ้น
เอาเข้ามา
เอาไหม
โอ้
ที่บ่อยู่ในตัวเทียบถึงใหญ่พุ่นนะ
มาละมาละ มาละชิลง
เอา
อาหารในครัวไม่อยากเป็นน้องนี่เนาะ
มาแล้วหันขวด แล้วเป็นเพื่อนเสา
เอามาเดี๋ยว
อ่าคือคืนอะไรมื้อนี้
เอา
แบงเขา
โอเค
เขาแม่สม
โอ้เสีย
เอายังต้มยังแกงเลย
ใจเย็นใจเย็น
เอาจานไปทางนั้น จานไปไหนฮะ
แกง
อืมแกงก่อนเด้อ
ยืดเอาทั้งวะ
เออจะยังไงก่อน
เข้าก็ได้
เป็นไร
อืม
จำ
เออพักอะไรอยู่เอา
จำมาเขากินดิ
บันเลยจะเอาไหมนี่นะ
แต่มึงว่าบีบคมสิซื้อส่งทงเลย
มาเลยเอามาเลย
ใส่เลยไอ้ตักใส่เลยนะต้น
มันบ่ยากเลย
เงียบเงียบ
หัวโอนตี
แค่วก็มีแล้ว ยามบ่ได้ก็กลืนเลย แบบนี้เลย
ก็กินได้ประมาณสามตอนอิ่มเข้ากับบ้านอยู่แล้ว
นี่เนาะ
อ่า อันไผเอาคำใหญ่ๆดู
ไปไปไหน
เออ
โอ้ใส่ตก
เออ
อ้าว
เอาไปคิดคือจะอยู่ ได้
เออ
มา
มาเฮ้ยบันนะ
โอ้บ่ได้ พาเส้นแต่ละ
เสร็จก่อนนะ
อันนี้เป็นสิพันได้นี่
โอ้ย กินหอดเราบางอย่างกูได้หน่อยหน่อยเนาะ
กินเหล้าแล้ว
โอ้เม็ด เมียเห็นเสียดไปจ้ะ
เนาะ
ได้เข้าเจ้าคุณเด้อเอาไปเด้อ
เอานี่
เอาเด้อ
คำใหญ่ๆเลย
เอามาทางนี้ก่อนเข้า
โอ้ครั้งได้นี่เนี่ย
เอาอาหารดีมื้อนี้เนาะ
อาหารดีนะ อาหารดีเออ
ยิ้มแย้มแจ่มใสไทยก็ได้
ต้องทำไหมต้อง
ตัว สองโปเลยโปเดียวครับ
โอเคแล้วเนาะโอเค เอาคลิปนี้เอาสำนี้กันเด้อมือกองสิขอกินก่อนเพิ่นกินปะแล้ว
นี่มา
เพิ่นกินปะแล้วมัน
โอ้โหมีดมาเลย